สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการติดตั้ง Protective Glass Partition อ่าซึ่งในกล่องจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ ก็คือ หนึ่ง ก็คือกระจกที่ท่านเลือกไว้นะครับ สอง ก็คือเราจะมีขาตั้งที่เป็น stainless steel นะครับสองอันนะครับ แล้วเราก็จะมีตัวพลาสติกกันกระแทก สี่ ชิ้นนะครับ พร้อมกับตัวหกเหลี่ยมในการขันยึดอีกหนึ่งตัวนะครับ โอเค ในการติดตั้งนะครับ ก็ง่ายๆเลยครับ เราก็เตรียมนะครับ ขาตั้งมาหนึ่งอันไว้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็หยิบกระจกด้วยความระมัดระวังนะครับ แต่ก็ไม่ต้องกังวลมากเพราะว่าเราอันนี้เป็นกระจก temper พิเศษนะเพราะฉะนั้นมันจะมีความแข็งแรงกว่ากระจกทั่วไปประมาณ ห้าถึงหก เท่านะครับ หลังจากนั้นเราก็ค่อยๆวางนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยเราจะใช้พลาสติกสองตัว ที่ให้ให้มาไว้เนี่ยนะครับ สอดไว้ระหว่างข้างหน้ากับข้างหลัง แต่บังเอิญอันเนี้ยมันมีติดอยู่ที่กระจกไว้แล้วนะครับ เพื่อที่จะได้สาธิตได้ง่ายขึ้นนะครับ หลังจากที่คุณใส่ไปแล้วตรงนี้นะครับ เราก็มาทำการขันนะครับ ตัวสกรูตัวนี้เพื่อที่จะให้มันยึดกระจก ไม่ให้มันขยับนะครับ ขันพอตึงมือนะครับ ไม่ต้องแน่นมากเกินไป อ่ะหลังจากนั้นเราก็มาดูนะครับว่า เราต้องการให้อีกข้างหนึ่งนั้นห่างกันระยะเท่าไหร่ยังไงนะครับ ลักษณะเดียวกันครับ คุณก็เอาตัวพลาสติกอันนี้ใส่ข้างหน้ากับใส่ข้างหลังนะครับ แต่ตอนนี้มีอยู่แล้วนะครับ เราก็ยกขึ้นแล้วก็สไลด์มันเข้ามา เราก็ค่อยๆวางมันลงไปนะครับ ปึ๊บ หลังจากนั้นก็เช่นกันครับ เราก็นำตัวสกรูที่ให้มา ขันให้ตึงมือนะครับ นะครับ แล้วเราก็สามารถมาจัดวาง นะครับ เท่านี้คุณก็จะได้กระจก partition นะครับ ที่ ใส นะครับ แล้วก็เคลียร์เหมาะสำหรับเป็นวาง partition ในจุดต่างๆที่เราต้องการได้นะครับ